คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
พี่วินศพหลอนนี่คือเขาเล่าเรื่องใน สถานีผีดุมั้งศพหลอนหรือหรือใน The Ghost Radio นี่แหละเดี๋ยวเราต้องถามอีกทีถึงจำไม่ได้แล้วนานมากเพราะพี่วินมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio นานแล้วแล้วก็หลายเรื่องมากแล้วคุณผู้ชมผู้ฟังครับวันนี้พี่วินมาพร้อมกับอ๋อเรื่องล่าสุดที่มาเล่าก็คือระลึกชาติอาฆาตกรรมเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของรุ่นพี่ที่ไปเที่ยวกางเต็นท์ที่ภูภูหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ไปเจอเรื่องประหลาดครับ ที่กว่าจะรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ใช้เวลาเกือบสามสิบปีครับ กว่าจะรู้มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของพี่พี่วินกันเลยครับสวัสดีครับพี่วิน
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
เอ๊ะพี่วินศพหลอนนี่เดี๋ยวนะพี่วินศพศพหลอนนี่เล่าในที่นี่หรือว่าที่สถานีผีดุ
ทั้งสองที่เลยครับผม
ทั้งสองที่ใช่ไหมเออผมก็ว่า
ใช่ใช่พี่แจ็คเนี่ยแหละครับตั้งฉายาให้ผมว่าศพหลอนนะฮะ
ผมก็ว่า อ่าอ่า อ่านะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนจำได้
ครับ
เออนะฮะวันนี้พี่วินมาพร้อมกับเรื่องที่มีรุ่นพี่คนนี้เขาเล่าให้ฟัง
ครับผม
นะเขาไปกางเต็นท์ที่ภูภูหนึ่งก็แล้วกันนะพี่วินนะ
ครับ อ่าใช่ใช่ครับผม
นะครับผมกว่าจะรู้เป็นยังไงเรื่องนี้ครับ
อ่า อ่าก่อนจะเล่านะครับขอแสดงความยินดีกับพี่แจ็คสองเรื่องได้ไหมครับผม
อ้าว ครับ ได้ครับ
เรื่องแรกคือ กับรางวัลที่ที่ประกาศไปนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับกับ
โอ้ขอบพระคุณครับ
รางวัลอะไรฟูเลเซนใช่ไหมฮะ
Thailand Influencer Award ครับ
ไม่ใช่ ครับผมนะครับรางวัลนั้นก็เยี่ยมยอดเยี่ยมครับก็ผมก็ช่วยโหวตด้วยหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็กับ อีกรางวัลหนึ่งรางวัลแห่งชีวิตครับคุณพ่อมือใหม่ครับขอบคุณ
เอ อ
ยินดีด้วยครับ
ปีหน้าถึงได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวตอนนี้ก็กำลังลุ้นลูกที่อยู่ในท้องก่อนครับผมครับ
เออครับผมอ่ะเข้ามาสู่เรื่องผีกันครับ
ได้ครับ
ครับเผอิญขออ่าอนุญาตนิดนึงครับต้องเอ่ยชื่อพี่คนนี้เผอิญมีโอกาสได้ไปทำโปรเจกต์ร่วมกันนะครับแล้วก็คุยกับพี่เขาแล้วพี่เขาก็อันนี้อนุญาตให้ใช้ชื่อเขาได้เลยนะครับคือคือผมกำลังมีโปรเจกต์ทำเพลงเพลงรายการนะครับที่ทำในอยู่นะครับแล้วก็พี่เขาก็
อืม ครับ
แต่งเพลงให้อะไรเงี้ยครับแล้วซึ่งพี่คนนี้ชื่อว่าพี่กอล์ฟโปสการ์ด
อืม อืม
อ่าแต่เขาคนซึ่งมีชื่อหน่อยนะครับในการแต่งเพลงพวกคลาสสิกไซเรนเพลงอะไรเงี้ยแบบสมัยก่อนก็จะเป็นดูไม่ดูครับ
อืม พี่วินพี่วิน พี่วินพี่วินจ๋า
ครับผม
อ่า
จ๋า
พี่วินลด speed ใช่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 
รถสปีด อ่าครับ
พักหลังผมจะทักพี่วินหลายทีพี่วิน
ครับผม อ่า
เล่าเร็วแล้ว โอเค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 ได้จ้ะ
โอเคได้ครับ ครับโอเคคราวนี้เขาก็ทำเพลงอ่าติดชื่อมีชื่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างจะ
ครับผม อืม
search ง่ายนะครับคราวนี้เผอิญผู้ใหญ่ผมก็ไปไปไปทับทามให้ทำเพลงให้หน่อยก็เลยไปคุยกัน
อืม อืม
ปรากฏว่าเขาก็บอกอ้าวพี่วินพี่วินเคยเป็นนักเล่าในรายการ
อืม
The Ghost เหรอบอกใช่ครับอ่าเขาบอกเนี่ยเขามีเรื่องเล่าเลยนะเขาเจอเยอะ
เออ ครับ
แต่เขาว่าไม่กล้ามาเล่าเอง
อืม
ถ้าไงเล่าให้พี่วินฟังแล้วพี่วินไปเล่าแล้วกันนะแล้วก็ใช้ชื่อผมได้เลยผมว่าอ่าได้ครับไหนเรื่องเป็นยังไง
อืม
เขาบอกเขาเนี่ยเป็นคนที่เวลาเจอผีแล้วอ่ะไม่ค่อยรู้ว่าเจอผี
อืม
จนผ่านเวลาไปแล้วค่อยมารู้อ๋อฉันเจอผีนี่หว่า
อืม
เออ นะครับอย่างเรื่องแรกอย่างเรื่องแรกครับแบบเป็นน้ำจิ้มก่อนคือเขาเป็นคนชอบเข้าป่า
ครับ
นะครับเดินทางในป่าชอบไปกางเต็นท์ชอบทำธรรมเกี่ยวธรรมชาติ
ครับ
วันหนึ่งเขาได้ไป ชอบส่องนกนะครับก็นัดเพื่อนไว้อีกคนหนึ่งว่าไปส่องนกกันเขาก็ไปกางเขาเรียกโจมมั้งครับซ่อนตัวอยู่ในโจมแล้วก็
อา อืม
ดักส่องนกกันอยู่ คราวนี้พอเราส่องนกเนี่ยมันจะต้องทำตัวเงียบๆเคลื่อนไหวน้อยๆเพราะว่าถ้านกมันมันเหมือนว่าสัตว์มันรู้ว่าคนมาซุ่มอยู่เงี้ยมันก็มันก็จะไม่มาหรือว่ามันรู้ได้กลิ่นเรามันก็จะแบบหนีไปอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมอืม
กำลังซุ่มอยู่ครับอยู่ๆครับตรงตรงข้ามที่เขามองไปมันจะมีแอ่งน้ำแอ่งหนึ่ง
อืม
เขาก็เห็นผู้ชายใส่เสื้อลายสก๊อตใส่กางเกงยีนเนี่ยครับเดินมาจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินลุยแหล่งน้ำนั้นมา
ครับ
หนองน้ำนั้นมาเดินมาเรื่อยๆเขาก็คิดในใจ เฮ้ยกำลังมาดักนก
อืม
เดินมาแบบนี้เดี๋ยวนกก็หายหมดหรอกอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็คิดในใจอยู่แบบนั้นสักพักคนนั้นเดินมาเรื่อยๆเดินมาจนมาถึง เพื่อนเขาที่กำลังกางอ่าซุ่มอยู่แล้วผ้ชายคนนั้นก็ชะโงกหน้าไปมองที่เลน
อืมู อืม
เขาก็มองมันจะมองทำไมนะ
ครับ
อะไรเงี้ยมาขวางทำไมคงคงเป็นพื้นก็คิดว่าคงเป็นชาวบ้านแถวนั้นที่มาที่มาก้มมาแบบเอ๊ะคงจะมาเห็นว่ามาทำอะไรกันอะไรเงี้ย
เออ อืม
แต่เสร็จแล้วเขาก็เดินมาหามาหาพี่ก๊อฟ แล้วเขาก็มาก้มมองที่เลนพี่ก๊อฟ
อืม
มองเสร็จแล้ว เขาก็เดินไป
อืม
พี่ก๊อฟก็งงแต่เอ๊ะเหมือนชาวบ้านคนนี้แปลกแปลกอะไรเงี้ยเออจะมาก้มมองอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
สักพักหนึ่งก็หายไปจนเขาถ่ายลงถ่ายรูปได้เรียบร้อยเขาก็ออกจากป่ามาก็คุยกับเพื่อนว่าเออเมื่อกี้ชายผู้ชายคนนี้มันที่เราไปเจอในป่ามันแปลกเนอะ
อืม
ไม่รู้มันมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาก้มมองอะไรก็ไม่รู้เพื่อนก็ถาม ผู้ชายไหน
อา
เอ้าก็คนที่มันก้มมาดูนายที่ที่โจมนั่นไงที่มันมันยังโง่มาหน้าหาฉันด้วยเลย
อา ครับ
บอกไม่มีนะ
อ้าว
ก็นั่งด้วยกันสองคนอ่ะก็ไม่มีใครนะ
อา อา
ไม่เห็นมีใครสักคนเลยแกเห็นใครพ
ครับ
ี่ พี่เขาก็เลยบอกอ้าว แสดงว่าที่เห็นน่ะผู้ชายที่เดินมาน่าจะไม่ใช่คนละล่ะเออแล้วเขาก็เพราะเขาเห็นอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อาอา ครับครับ
ซึ่งเพื่อนก็ไม่รู้เอ่อก็ไม่เห็นด้วยนั่นทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อที่เขาเห็นน่ะคือผี
อืม อืม
แต่นี่คือเป็นระยะเวลาอันสั้นที่กว่ากว่าที่เขาจะรู้ว่านี่คือผี
ครับ
เมื่อเจอระยะเวลาอันยาวนานกว่าที่เขาจะรู้ว่าที่เขาเจอเนี่ยมันคือผีนะครับ
อืม ครับ
อ่าย้อนกลับไปสักสมัยวัยรุ่นของพี่ก๊อฟเลยครับเป็นเด็กมัธยมเลย ก็อยากจะไปที่เที่ยวที่นี่แหละครับภูที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นขึ้นชื่อมากอ๋อก็มีจุดกางเต็นท์ที่ดีอะไรเงี้ย
อืม
อ่าท้าทายความสามารถก็ไปกับเพื่อนชายสามคนผู้หญิงสามคนก็รวมกันเป็นหกคน
ครับ อ่า
พอไปถึงปุ๊บอ่าผู้ชายกางเต็นท์แต่ผู้หญิงไม่อยากกางเต็นท์อ่าผู้หญิงนั้นไปนอนที่บ้านพักละกัน
อ่า
นะ เสร็จพอไปถึงเรียบร้อยก็ อ่าจัดแกงจัดข้าวกับของเรียบร้อยก็เดินไปส่งผู้หญิง
อ่า
คราวนี้ไปถึงก็มืดแล้ว ระหว่างเดินทางไปเนี่ยครับมันก็จะมีผ่านลำธารไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็
อืม
จนมาถึงจุดหนึ่งมันจะมีสะพานข้ามไปถึงบ้านพัก
อืม
อ่าที่มีบ้านพักเป็นสักสี่ห้าหลังที่เรียงติดกันตรงนั้น
ครับ
เขาก็มองเห็นว่ามีผู้ชายกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ตรงสะพานคือนั่งอยู่บนสะพานแล้วเอาห้อยเท้าลงมาแล้วก้มอยู่
อืม อืม
เขาก็มองเอ๊ะเขามาใครนะหรือก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรแต่สักพักเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆเอาไฟฉายแอบแบบส่องไปส่องมาเอ๊ะ ก็ยังนั่งอยู่ท่าเดิม
อืม
เออยังก้มอยู่เหมือนเดิมแล้วก็หรือว่าเป็นแฟนกันทะเลาะกันเหรอไม่คุยกันเหรอนั่งถึงนั่งก้มกันอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออไม่เป็นไร
อืม อ่า
แต่ทั้งหมดหกคนเนี้ยจะต้องเดินผ่านจุดนั้น
อ่าอ่า
จุดที่สองคนนั้นนั่งห้อยเท้าอยู่
อ่า
ก็เลยเดินเดินอ้อมแบบเดินเดินโค้งไปนิดนึงอ่าแล้วก็ก็ยังมองเห็นสองคนนั้นนั่งอยู่
ครับ
พอเดินโค้งพ้นจากสะพานไปสักพักหนึ่งในใจแค่คิดว่ามันนั่งทำอะไรกันวะสองคนนี้
อืม
มืดมืดค่ำค่ำค่ำแล้วไฟฉายไฟฉายก็ไม่มีมันนั่งอยู่ทำไมสองคน
ครับ
เออแล้วก็เลยถามเพื่อนว่าเห็นไหมไอ้สองคนนะที่นั่งอยู่ทุกคนบอกเห็นนั่งอยู่เห็นทั้งหกคนเห็นหมดเลย
อืม
พอระหว่างที่ว่าทั้งคนบอกเห็นหมดเลยปุ๊บอยู่ๆก็มีเสียงกรี๊ดตรงจุดจุดตรงนั้นนะครับกรี๊ดขึ้นมาเป็นเสียงผู้หญิงกรี๊ดพวกนั้นก็ตกใจเฮ้ยอะไรนะ
อืม ครับ
พอหันกลับไปดูที่ที่เดิมปรากฏว่าไม่มีแล้ว
อ่า
สองคนนั้นหายไปแล้ว
ครับ
อืมเขาก็เลยพาเพื่อนเขาครับทั้งผู้หญิงสามคนไปนั่งไปที่บ้านพักแล้วก็ส่งเรียบร้อยแต่สามผู้ชายสามคนต้องเดินกลับมา
อืม ครับ
คราวนี้พี่ผู้หญิงก็เลยเกิดคำแซวว่าอ่าเดินกลับไปนะระวังเถอะ ระวังจะเจอผีหลอก
อืม
เออก็ ก็บอกเฮ้ยอย่ามาพูดอะไรแบบนี้ดิเมื่อกี้ยิ่งเจออะไรแปลกๆกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเดินกลับมา พอเดินกลับมาปุ๊บก็ใจมันก็พะว้าพะวงกับจุดเมื่อกี้
อืม
คนใช่ไหมวะน่าจะเป็นคนแหละเพราะทุกคนเห็นเหมือนกันหมดนี่ไม่น่าจะเป็นผีเขาคงเดินไปแล้วล่ะคงไม่ใช่แหละ
อืมอืม
พอเดินไปถึงกลางสะพานครับมันมีมันมีเสียงคนเดินตามมา
ครับ
ตึบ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  พอทุกคนหยุด เสียงเท้าก็หยุดตาม
อืม
พอทุกคนเดินปุ๊บ เสียงเท้าก็เดินตาม
ครับ
พอหันพอหันหลังกลับไปฉายไปฉายก็ไม่เจออะไร พอเดินหันหลังกลับมาอีกทีปรากฏว่าเสียงเท้ามันเหมือนวิ่งเข้ามาหาตุ๊ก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 พวกนั้นผู้ชายสามคนก็เลยวิ่งกลับไปที่พักที่ที่กลางเต็นท์เลย
อืมอืม
ระยะเวลาผ่านไปครับหลังจากที่เขาเที่ยวที่เต็นท์อ่าที่ที่ภูนี้เรียบร้อยแล้วเวลาผ่านไปจนพี่ก๊อฟอ่า
อืม
มีมีแฟนนะครับมีมีอายุมากขึ้นผ่านไปกับสิบกว่าปีแล้วครับ
อืมอืม อืม
จนพี่ก๊อฟมีแฟนแล้วก็อยากจะพาแฟนมาเที่ยวที่ภูนี้แหละอืม
ครับ
แต่เผอิญว่าพี่ก๊อฟมาได้ข่าวมาว่าไอ้บ้านพักนั้นน่ะที่สี่ห้าหลังตรงนั้นน่ะจุดนั้นเขาปิดแล้ว
อืม
อ่าแล้วก็มีข่าวเล่าลือมาว่าจุดนั้นน่ะผีดุมากเขาเลยต้องปิดเพราะว่าไม่ให้คนพัก
ครับ
เออพี่ก๊อฟก็เลยไม่เป็นไรนั้นมากับแฟนกางเต็นท์นอนที่ที่นี่แหละอะไรเงี้ยที่จุดกางเต็นท์นะครับ
อืม
แล้วด้วยความอยากจะสวีทก็คือแบบเป็นจุดไงเขาต้องไปก็คือจุดที่พระอาทิตย์ตก อ่า
อืม
เขาก็เลยเดินจากจุดกางเต็นท์ไปที่จุดพระอาทิตย์ตกไปชมพระอาทิตย์ตกอ่าก็มีนักท่องเที่ยวไปดูด้วยกันหมด
ครับ
แต่ครั้งเนี้ยพอมันตกแล้วครั้งเนี้ยพี่ก๊อฟก็รู้ว่า แฟนตัวเองกับตัวเองอ่ะเป็นคนเดินช้า
อืมอืม
และก็คิดว่าถ้าเดินช้าเนี่ยเดี๋ยวกลุ่มนักเที่ยวจะเดินหายไปหมดและเขาจะอยู่หลังท้าย
อืมอืม
เขาก็เลยคิดว่าเออช่วงกำลังที่โพเพโพเพเนี่ยเขาเดินไปก่อนดีกว่า
อืม
เออนำไปเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนักเที่ยวอื่นเดี๋ยวเดินตามมาก็จะทัน
อืม อืม
พอมาถึงปื๊ด เดินมาเรื่อยๆนักเที่ยวกลุ่มอื่นก็ค่อยแซงขึ้นไปเรื่อยๆแซงขึ้นไปเรื่อยๆมารู้ตัวอีกทีเหลืออยู่สองคนแล้วครับ
อืม ครับ
ไฟหายไปหมดแล้ว
อ่า
ไฟจากไฟฉายข้างหน้าก็หายข้างหลังก็หายอ้าวอยู่สองคนทำไงเนี่ย ทุกอย่างมันเงียบไปหมดเลย
อ่า
ก็เลยเอาละทำไงดีกับแฟนก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะจำทางนี้จำได้ว่าเดินมาทางนี้
อ่า ครับ
เดิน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 ไปจนถึงจุดหนึ่งครับ มันเลี้ยวซ้าย กับเลี้ยวขวา
อืม
เอ๊ะจำไม่ได้ว่าซ้ายหรือขวาแต่เจ้าที่บอกว่าถ้ากลางคืนแล้วอ่ะทางซ้ายอ่ะไม่ได้ไม่ให้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นป่าให้ไปทางขวา อ่ะไปทางขวาก็แล้วกันพอไปทางขวาปรากฏว่า เดินไปสักพักหนึ่ง บะเจ้าคือมันผ่านตรงไอ้บ้านพักนั้นพอดี
อืม อ่า
ที่เขาเคยมา นั่นแสดงว่าเขาจะต้องเดินข้ามสะพานกลับไปอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะไปถึงที่กางเต็นท์
ครับ ครับ
คราวนี้ใจเขาก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วแล้วเขาก็ไม่กล้าบอกแฟนว่าเขาเคยเจอเหตุการณ์อะไรประหลาดตรงนี้
อืม
อืมแล้วแฟนเขาก็เดินแบบเริ่มหงุดหงิดแล้วเพราะว่ามันเริ่ม เริ่ม ร้อนเริ่มเดินแล้วก็หาคนไม่เจออะไรเงี้ยเขาก็เริ่มเดินหลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนมาถึงตรงเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากแฟนเขาก็เริ่มล้าแล้ว
อืม ครับ
และที่สำคัญคือพอเดินข้ามสะพานปุ๊บ แฟนเขาครับดันมานั่งตรงจุดที่เขาเคยเห็นผู้หญิงกับผู้ชายคนนั้นนั่งตรงนั้นพอดี
อืม
เขาก็ร้องเฮ้ย แล้วแฟนก็ถามว่าอะไร
อ่า
ซึ่งเขาก็ไม่รู้จะบอกยังไงดีคือใจตอนนั้นคือกลัวไหมกลัวมากกลัวผีมากแต่กลัวแฟนมากกว่า
อ่า
เออเพราะว่าถ้าไปบอกแฟนแล้วแฟนเกือบเม้งแตกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ทำไง
อืม อืม
เขาก็บอกให้พยายามจะบอกเออเธอลุกขึ้นมาเดินหนึ่งนิดได้ไหมจะถึงที่กลางเต็นท์แล้ว
ครับ
แฟนก็โตแวกกลับมาว่า ไม่อ่ะฉันเหนื่อยฉันจะนั่งตรงนี้
อ่า อ่า
ก็ทำไม เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ระหว่างแฟนกับผีเขาก็เลยเลือกที่จะกลัวแฟนมากกว่าแล้วก็จงยืนยืนรอแฟนจนกว่าแฟนหายเมื่อย
อ่า ครับ
แล้วก็ลุ้นไประหว่างทางว่าจะจะเจอไหมจะเจออีกไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วพอแฟนหายเมื่อยแล้วเขาก็เลยพาเดินกลับไปที่ไปที่กลางเต็นท์
อืมอืม
ก็นอนปกติไปก็จนกลับทริปเรียบร้อย เวลาผ่านไปครับ จน ผ่านไปอีกสิบกว่าปี
อ่า
ซึ่งบวกแล้วเวลากับกับที่เขาเจอครั้งแรกก็เกือบสามสิบปี
อ่า
มีเพื่อนคนหนึ่งอะครับอยากจะไปเที่ยวที่ที่เขาไปเนี่ยที่ภูเนี้ย
ทีเนี้ย
ทีเนี้ย
อืมอืม
พี่ก๊อฟก็เลยแกล้งแซวโทรไปบอกเอ้ยมึง
อืม
จะไปเนี่ยนะมึงถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนเลยเนี่ยถึงแล้วใช่ไหมถามไปเลยว่าที่เนี่ยตรงไหนผีดุบ้าง
อืม อืม
เออระวังเจอนะเว้ยอะไรเงี้ยก็คือหยอกเล่น
อืม ครับ
เพื่อนก็เลยแบบถามจริงเออพี่ครับตรงไหนที่ ที่นี่ผีดุบ้างครับ
อืม
เออที่บอกโอ้ มันก็ขึ้นชื่อหลายที่เหมือนกันนะน้องมันก็ไม่ได้เจอกันทุกคนนะแต่ที่ในที่หนักๆที่เขาเห็นกันบ่อยก็มีตรงสะพานข้ามอ่ะน้องมันจะมีนักศึกษาสองคนน่ะเขาฆ่าตัวตายกัน
อืม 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 อืม
แล้วเขาจะเจอกันนั่งตรงนั้นกันบ่อยๆแล้วพี่ก๊อฟก็ได้ยินพี่ก๊อฟอ้าวนั่นแสดงว่าที่ฉันเจอเมื่อตอนวัยรุ่นนั้นนะก็คือฉันเจอแล้วสินั่นคือผีใช่ไหม
อืม อืม ครับ อ่า
นั่นแหละครับก็เป็นแบบว่าพี่ก๊อฟเขาแบบอ้าวกว่าจะมารู้ก็เมื่อเวลาผ่านไปแบบเกือบสามสิบปีจากเพื่อนที่กำลังจะไปเนี่ยครับซึ่งว่าเขาโดนผีหลอกณตอนนั้นครับ
เออ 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 ครับ คือมันก็มีหลายๆเหตุการณ์นะครับที่เจอตอนที่เจอไม่รู้เพราะ การที่เจอเหมือนคน
ใช่ใช่
เหมือนคนปกติทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าเนี่ยคือผี แต่หลังจากนั้นพอเวลาผ่านมาอ้าวมารู้อีกทีหนึ่งกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เจอคนที่เจอณตอนนั้นเนี่ยเป็นผีตายไปแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
เออแต่อันเนี้ยใช้เวลานานสามสิบปีกว่าจะรู้
อืม ใช่ใช่
แสดงว่าอ่าเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตตรงสะพานนั้นเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปนานกว่านั้นสิ
น่าจะนานกว่านั้นครับใช่ครับผม
เออ นะฮะเป็นที่เที่ยวที่หนึ่งก็แล้วกัน
ใช่ ใช่ใช่อืม
นะครับโอเคคุณผู้ชมผู้ฟังไม่ต้องถามนะภูไหนผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แล้วก็ไม่อยากถามพี่วินด้วย
อืม <laughs> นั่นสิ ใช่อุ้ย
<laughs> เออ
<laughs> นั่นสินะ
ฮะ นะครับโอเคพี่วินนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของกว่าจะรู้นะพี่วินนะ
ครับผม ใช่ครับกว่าจะรู้ครับผม
โอเคพี่วินขอบคุณมากๆที่วันนี้
อ่าครับผม
มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับที่พี่แจ็คฟังนิดนึงนะครับเผอิญเอาเรื่องพี่ก๊อฟมาเล่าแล้วเผอิญพี่ก๊อฟเขาทำเพลงใหม่ให้กับรายการผมไป
อืมครับ อืม อืม
search ดูใน YouTube ได้นะครับชื่อเพลงว่าพี่เห็นหนูเหรอซึ่งจริงๆแล้วว่าอันเพลงอ่าชื่อเพลงเนี้ยครับมาจากแรงบันดาลใจจากที่เขาเป็นแฟน
อืม อืม อืม
The Ghost ด้วยครับ
ครับ
อ่าเขาเขาเขาเคยเหมือนว่าเจอฟังเรื่องนึงเนี่ยพูดถึงว่าพี่เห็นหนูเหรอแล้วเขาก็หยิบประโยคเนี้ยมาแต่งเป็นเพลงลองลอง search กันได้ติดตามกันได้นะครับผม
อืม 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 พี่เห็นหนูเหรอนะ
ใช่ครับผม
ใน YouTube นะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคชาวแก๊ง The Ghoster ไปฟังกันได้
ครับผมครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเค พี่วินขอบคุณมากๆคร
คัรับสวัสดีครับขอบคุณครับ
บ สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว